นะครับเมื่อวานนี้วันที่สิบสี่
พฤษภาคม
พฤษภาคมนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันไหม
ค่ะ อืม
และผลที่ออกมานะครับบางคนบอกเป็นไปตามความคาดหมายบางคนบอกว่าไม่คาดอย่างนี้เลย นะครับก็แล้วแต่ว่าเรารักใครชอบใครเลือกใครนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามเมื่อผลออกมาอย่างไรก็ถือว่าเป็นฉันทานุมัติของประชาชน
อืม
ทั้งประเทศนะครับที่เขาเห็นกันเป็นเสียงส่วนใหญ่
ค่ะ
ว่าเขาจะเลือกใครเป็นรัฐบาลเลือกใครเป็นสสเขต
ค่ะ
นะครับเราประชาชนก็ต้องอยู่ภายใต้การบริหารของราชการนะครับของรัฐบาลจากนี้เป็นต้นไป
ถูกต้องค่ะ
นะครับน้องจิมมี่ขอดู ตัวเลขล่าสุดหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
ตัวเลขของการเลือกตั้งล่าสุดนะ
ค่ะ เป็นเว็บไซต์ของกกตนะคะ ดับเบิลยู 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 อี ซี ที
ครับ
Report นะคะ อันนี้ของเป็นของขอบคุณของไทย พี บี เอส ก่อนนะคะคุณผู้ชมที่ขึ้นมาข้อมูลนี้จะมาประมาณ
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีการนับคะแนนนะคะ ของไทย พี บี เอส นะคะก็ขึ้นไว้ตีห้านะคะ สิบห้า พฤษภาคมคือช่วงเช้ามืดนะคะ อย่างที่เห็นค่ะ ผลการเลือกตั้งสสรวมทั่วประเทศอย่างไม่เป็นทางการนะคะ ย้ำว่าอย่างไม่เป็นทางการ อันดับหนึ่งค่ะ ก้าวไกลนะคะ สสแบ่งเขตได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ที่นั่งค่ะ สสรายชื่อ สามสิบแปด ที่นั่ง ก็รวมสสก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะพี่ถนอม
ตอนนี้เนี่ยอาจจะ เดี๋ยวนะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อไทยนี่ก็ขยับขึ้นมาแล้วนะ
อืม
ใช่ไหม
เพื่อไทยตอนนี้เท่าไหร่คะพี่ถนอม
คือเมื่อเช้านี่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกับต่อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้อันนี้ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ตัวเลขดูจะเปลี่ยนไปแล้วนะ
อืม ตัวเลขนะคะ ถ้าเป็นตอนนี้นะคะ ของเว็บไซต์ของกกตนะคะ ของสสแบ่งเขตเท่ากันค่ะพี่หนอม
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยสิบสองนะคะ เพื่อไทยกับก้าวไกลใช่ไหมคะ
อันนี้คือเขตนะ
เขตค่ะ
ทีนี้บัญชีรายชื่อ
บัญชีรายชื่อนะคะ เป็นก้าวไกลอันดับหนึ่งค่ะ สิบสี่ล้านหนึ่งแสน
ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ ส่วนอันดับสองเพื่อไทยนะคะ
ครับ
สิบล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยค่ะ
ดูจากที่นั่งล่าสุดเนี่ยนะครับเอ่อเมื่อสักครู่นี้ที่ขึ้นไปในข้อมูลเปลี่ยนแล้วนะครับ
ค่ะ เปลี่ยนแล้วเนาะ
ตอนนี้เนี่ยของพรรคเพื่อไทยจากหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนี่เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสองคน
เพิ่มขึ้น
อันนี้เป็นคะแนนรวม
ค่ะ
แล้วก็ก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดก็ลดมาเหลือที่หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อ่าลดลงมานะ
ค่ะค่ะ
นะครับก้าวไกล ก้าวไกลลดเพื่อไทยจะบวกแต่ก็อยู่ที่คะแนนอยู่ที่สองพรรคนี้นะครับ
อืม หนึ่งกับสองนะ
คะแนนอยู่ที่สองพรรคนี้
ค่ะ
เพื่อไทยก้าวไกลตอนนี้ร้อยห้าสิบที่นั่งนะครับ
อืม
เป็นเขตหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็บัญชีรายชื่อสามสิบแปด
ค่ะ
ส่วนเพื่อไทยนี่หนึ่งร้อยสิบสามเขตบัญชีรายชื่อยี่สิบเก้ารวมแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสอง
อืม
ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเท่าเดิมนะครับ
ค่ะ
เขตหกสิบเจ็ดบัญชีรายชื่อสามคน พลังประชารัฐนี้ขยับขึ้นมาเหมือนกันนะครับสามสิบเก้าเขตสองบัญชีรายชื่อเป็นสี่สิบเอ็ดเดิมนี่บัญชีรายชื่อเพื่อไทยพลังประชารัฐได้คนเดียว
อืม ค่ะ
อันนี้ได้เพิ่มเป็นสองคนแล้วนะครับ
อ๋อ
รวมไทยสร้างชาติยี่สิบสามเขตกับสิบสามบัญชีรายชื่อสามสิบหกที่นั่ง ประชาธิปัตย์นะครับยี่สิบสองเขตสามบัญชีรายชื่อยี่สิบห้าที่นั่ง ชาติไทยพัฒนาเก้าเขตกับหนึ่งบัญชีรายชื่อสิบที่นั่งประชาชาติเจ็ดเขตกับสองบัญชีรายชื่อเก้าที่นั่งไทยสร้างไทยห้าเขตกับหนึ่งบัญชีรายชื่อรวมหกที่นั่ง
ค่ะ
ชาติพัฒนากล้าเขตหนึ่งบัญชีรายชื่อหนึ่งรวมเป็นสอง
อืม
พรรคเพื่อไทยรวมพลังนะครับเขตสองคนครับ
ค่ะ
ต้องถามน้องจิมมี่รู้จักไหมพรรคนี้ ได้ที่จังหวัดอุบลราชธานีทั้งสองเขตเลย
เมื่อวานนี้นะคะ Facebook ของสื่อท้องถิ่นในอุบลราชธานีเองพอลงเพจไปประชาชนก็มาสอบถามว่าโหมันผิดคาด
ครับ ครับ
ต้องใช้คำว่าผิดคาดเพราะว่า ก็คือเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าอุบลราชธานีเขตที่พี่หนอมบอกเนี่ยคือเพื่อไทยเขานะแต่ก่อนนะ
คือไปล้มเพื่อไทยเลยแหละ
ใช่ค่ะแต่หลายคนก็มาแซวกันนะว่าเอ๊ะมันมันเพื่อไทยขึ้นหน้ากันทั้งหมดไงบางทีประชาชนสับสนหรือเปล่าอันนี้เป็นเป็นคอมเมนต์นะคะแต่ก็อย่างที่พี่หนอมบอกไปก็คือเพื่อไทยรวมพลัง
อืม ครับ ครับ
นะคะที่ที่ได้ไปสองเขตใช่ไหมคะที่อัปเดตกันเมื่อวานแต่ก็อย่างที่บอกหลายพื้นที่ก็ตรงตรงเป้าหลายพื้นที่ก็ผิดคาดหลายพื้นที่บอกว่าพังงาดขึ้นมาเลยก็มีนะคะ
ครับ อ่าได้สองเขตนี่เป็นมิติใหม่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เสรีรวมไทยจากไม่ได้นี่ตอนนี้ได้บัญชีรายชื่อมาหนึ่ง
ค่ะ
นะครับประชาธิปไตยใหม่ได้บัญชีรายชื่อจากนี้เป็นต้นไปที่หนึ่งหนึ่งนี่ก็คือบัญชีรายชื่อนะครับ
ค่ะ
ประชาธิปไตยใหม่หนึ่งพรรคใหม่หนึ่งท้องที่ไทยหนึ่งเป็นธรรมหนึ่งพลังสังคมหนึ่งครูเพื่อครูไทยหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับทั้งหมดสิบแปดพรรคที่มีรายชื่อที่ได้รับการเลือกตั้ง
อืม
นะครับในขณะนี้ครับ
ค่ะก็เมื่อวานนี้ประชาชนเองก็ให้ความสนใจนะพี่หนอมในหน่วยนับคะแนนต่างๆก็คึกคักเลยทีเดียวนะคะ
เออ ครับ
ถึงแม้ว่าบางเขตอาจจะมีข้อขัดข้องหรือปัญหาบ้างแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่ากกตเองก็มีการชี้แจงข้อมูลออกมาเป็นช่วงๆสื่อเองก็เกาะติดนะคะเมื่อวานนี้คึกคักเลยทีเดียวรวมถึง NBT ของเรานะคะก็ได้จัดทั้งรายการพิเศษแล้วก็อัปเดตในทุกช่วงข่าวด้วยกันค่ะ
ครับนะคะแนนคะแนนก็ยังไม่นิ่งนะครับก็แต่ว่าก็ใกล้จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับที่นับกันเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คงรอกกตได้สรุปกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าก็มีบางเขตที่ท้วงติงกันอย่างเขตบางกอกน้อยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อื
บางกอกน้อยบางพลัดนี่ตีสี่แล้วก็ยังโวยกันไม่จบนะ
ม เห็นว่าผู้ว่านี่ต้องลงพื้นที่ไปเลยนะคะก็เหมือนว่าไปทำความเข้าใจก็คืออาจจะเป็นการให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนท่านผู้ว่าแบบนี้เรื่องของการนับคะแนนเพราะว่าอย่างที่บอกสสทั้งหมดมันต้องสามสิบสามคนเนาะแต่กรุงเทพมีทั้งหมดห้าสิบเขตใช่ไหมพี่หนอม
ครับ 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 ตอนนี้นับไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็
ค่ะ
ที่บอกว่าก้าวไกลแลนสไลด์ในกรุงเทพสามสิบสามเขตเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีเขตยี่สิบอยู่นะครับที่เป็นเพื่อไทยชนะก้าวไกลอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นไปตามโพลของนิด้าเลย นิด้าโพลนี่เพื่อไทยชนะหนึ่งเขตในกรุงเทพก็คือเขตยี่สิบและตรงเขตด้วยเป๊ะเลย
ใช่ค่ะ
คุณธีรารัตน์สำเร็จวณิชนะครับจากพรรคเพื่อไทย
อืม
เอาชนะพรรคก้าวไกลไปได้สี่คะแนน
คือแบบ
เฉียดฉิวมากซึ่งตรงนี้แน่นอนก้าวไกลเขาก็ร้องที่จะให้มีการนับคะแนนกันใหม่
สี่คะแนน อ่าค่ะ
นะครับอันนี้ก็ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับที่จะมีการนับคะแนนใหม่ซึ่งก็ไม่ยุ่งยากอะไรเนาะ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าต่างผลต่างแค่สี่คะแนนเอากันให้ชัดนะครับนับกันเห็นเห็นนับกันสดสดกลางวันนะ
ค่ะ
เอ อนะครับ
ก็หลังจากนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วค่ะว่าพื้นที่ไหนที่มีการร้องเรียนเข้าไปบ้างหรือว่าการเลือกตั้งจุดไหนที่ประชาชนเห็นว่าเอ๊ะมันมันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะตรวจสอบได้ไหมกกตเองก็ต้องทำงานหนักแล้วช่วงนี้พี่หนอม
ใช
นะคะอ่ะ
่ ครับ
ก็เป็นผลการเลือกตั้ง
อ่านี่ก็ผลการเลือกตั้งที่ออกมานะครับทีนี้อันนี้มองในมุมของการคิดวิเคราะห์นะ
ค่ะ
เบื้องต้นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกล
ค่ะ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับที่เรียกว่าฝ่ากระแส นะครับฝ่าฝ่ากระสุนนะใช้กระแสฝ่ากระสุน แล้วก็ก้าวไกลเองก็คงไม่คิดว่าจะมาเป็นที่หนึ่ง
อืม
เอาชนะพรรคเพื่อไทยได้
ค่ะ
และเพื่อไทยก็คงเข็มขัดสั้นเหมือนกัน
คาดไม่ถึง
ว่าคิดไม่ถึงว่าที่แลนสไลด์มาโดยตลอดเนี่ยจะถูกก้าวไกลแซง
อืม
จะเรียกว่าแซงตอนโค้งหรือแซงตอนไหนไม่รู้นะ
ค่ะ
เออแต่ว่าก้าวไกลก็มาแซงนะครับโดยที่ชนิดที่เรียกว่า ถ้าอย่างนี้ก็คือแซงขาดเหมือนกันนะ
อืม
ผลต่างอยู่ที่ประมาณสิบที่นั่ง
ค่ะ
นะครับผลต่างอยู่ที่สิบที่นั่ง แล้วถ้ามองกันอย่างตรงไปตรงมานะครับเราก็ทราบว่าการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยใช้เงินเยอะไหมน้องจิมมี่
อืม <laughs> ค่ะ
ใช้เงินเยอะ
เยอะ
นะครับจนกระทั่งบางเขตบางจังหวัดชาวบ้านถูกจดชื่อไปแล้วเนี่ยหัวคะแนนไม่เอาเงินมาจ่าย
อืม
หาว่าหาว่าหัวคะแนนเทเนี่ยนะออกมาโวยว่าทำไมไม่ได้เงินยังไม่ได้เงินเนี่ยนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันว่าที่ออกมาโวยว่าทำไมฉันไม่ได้
คือมี่ก็ได้เข้าไปอ่าน
เอาชื่อฉันไปแล้ว
ใน Facebook หรือหน้าฟีดหรือแม้กระทั่งโลกออนไลน์บางคนก็เหมือนโพสต์ขึ้นมาแบบลอยๆแต่ก็เราก็เข้าใจได้ว่าเรื่องนี้มันต้องเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง
ครับ ใช่ นะครับเพราะงั้นเราก็จะเห็นว่าการเลือกตั้งคราวนี้ใช้เงินเยอะครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าถ้าไปวิเคราะห์คะแนนของพรรคก้าวไกลเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับแล้วก็น่าจะเป็นที่ยอมรับได้โดยตรงกันนะครับว่า คะแนนก้าวไกลจะเป็นคะแนนที่ไม่ต้องใช้กระสุน
อื อืม
เพื่อเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนน
ค่ะ
นอกจากการหาเสียงปกติ
อืม
ก็คือไม่ต้องซื้อเสียงอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ดูจะเป็นที่ยอมรับและคุณชวนหลีกภัย นะครับอดีตประธานรัฐสภาท่านก็พูดถึงคะแนนของก้าวไกลเหมือนกันว่าเป็นคะแนนที่พอจะพูดได้เลยว่าไม่มีเรื่องของการซื้อเสียงเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม ค่ะ
ส่วนจะเป็นคะแนนที่บริสุทธิ์ผุดผ่องทุกคะแนนไหมเนี่ยเอาเถอะไม่พูดกันอย่างนั้นนะจะไปรับ
อืม
รับประกันรับรองใครไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ได้มาอันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ได้เห็นว่า ก้าวไกลได้เป็นที่หนึ่งเนี่ยเงินก็ซื้อไม่ได้นะ ไอ้ที่ซื้อได้ก็ซื้อได้ก็ไม่หมดนะแต่ที่สุดแล้วก้าวไกลชนะนี่พูดได้เลยว่า
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเงิน
อืม
แต่เป็นเรื่องของกระแสเป็นเรื่องของนโยบายเป็นเรื่องของจุดยืน
ค่ะ
นะครับเพราะคะแนนของก้าวไกลที่ได้ค่อนข้างจะเป็นคะแนนที่สะอาด
อืม
นะครับอันนี้พูดอย่างนี้ได้
ค่ะ
แล้วมันสะท้อนถึงคนเลือกเหมือนกันว่า
อืม
ในขณะที่เงินลงไปในเขตเลือกตั้งเยอะๆเนี่ย แต่ว่าถ้านโยบายชัดจุดยืนชัดนะครับแนวทางชัดเจน เงินก็สู้กระแสไม่ได้
ใช่ค่ะ
คราวนี้เป็นการพิสูจน์อย่างแท้จริงเลยครับคุณผู้ชมครับ
อืม อันนี้ก็เป็นเสียงของประชาชนนะคะก็หลังจากที่มีการเลือกตั้งปิดหีบเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าแต่ละสื่อเองก็เกาะติดเรื่องนี้อย่างที่พี่หนอมย้ำไปว่าแต่ละเขตเนี่ย ตรงแต่ละเขตก็อาจจะมีการพลิกบ้างแต่ก็ทั้งหลายทั้งมวลก็ต้องรอความชัดเจนจากกกตในการตรวจสอบแล้วพี่หนอม
ครับ
ตอนนี้ก็คือคะแนนอย่างเป็นทางการแต่ความห่างหรือว่าความที่เห็นได้ชัดพี่หนอมวิเคราะห์ไปก็น่าสนใจ
อ่า ครับ ทีนี้เรื่องของการ ตั้งรัฐบาล
เออ
เออ
หลายคนจับตาเรื่องนี้
ใช่เรื่องของการตั้งรัฐบาลเนี่ยถ้าโดยหลักเนี่ยนะครับเอาว่าวันนี้นะครับฝ่ายรัฐบาลเดิมที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะเขาก็แสดงความยินดีและก็ยอมรับในผลคะแนนที่ออกมานะครับอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วการตั้งรัฐบาลก็เป็นเรื่องของสองพรรคในขณะนี้ก็คือพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อไทยเองก็เมื่อคืนเนื่องจากว่าคะแนนมันยังไม่นิ่ง
อืม
นะครับ ฟังจากคุณนุ้งอิงพูดเนี่ยก็ยอมรับว่าพรรคที่หนึ่งเขาต้องได้จัดก่อน
อ่าใช่ค่ะ
นะครับซึ่งคุณพิธาพรรคก้าวไกลเนี่ยได้มาที่หนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะจัดตั้งนะครับจากเดิมเนี่ยก่อนที่คะแนนยังไม่ออกมาตอนสักประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ย
อืม
คุณพิธาบอกว่าจะไปคุยกับคุณนุ้งอิงเพื่อจะพูดเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งตอนนั้นเพื่อไทยนำอยู่ก้าวไกลก็เลยคิดว่านะก็จะต้องไปคุยกับเขาอ่าแต่พอดึกเข้ามาหน่อยครับกลายเป็นว่า
ค่ะ อืม
ก้าวไกลมีคะแนนนำ
ค่ะ
นะครับไอ้ที่จะไปคุยกับเขาเขาต้องมาคุยกับ กลับข้างกันนะ
ค่ะ
คุณนุ้งอิงคุณเศรษฐาอาจจะต้องมาคุยกับ ก้าวไกล
ค่ะก้าวไกลใช่
แต่ว่าเพื่อไทยก็ยังสงวนท่าทีอยู่
อืม
นะครับยังบอกว่าคะแนนยังไม่นิ่งนะครับยังไม่จบเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีการพูดคุยอะไรที่จะเป็นทางการนะครับส่วนจะคุยกันข้างหลังแล้วอะไรยังไงอันนั้นเราก็ยังมองไม่เห็นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าโดยหลักแล้วก็คือว่าอาจจะยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเพราะต่างก็อยู่ในที่ตั้งแต่แน่นอนก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลนั้นต้องจับมือกับพรรคเพื่อไทยให้ได้
อืม ค่ะ
ถ้าเพื่อไทยจับมือกับก้าวไกลก็แปลว่าคุณพิธาหัวหน้าพรรคต้องเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
เว้นเสียแต่ว่าเพื่อไทยบอกว่าไม่จับอะ ให้ก้าวไกลไปตั้งก่อน
ค่ะ
ให้ก้าวไกลไปตั้งรัฐบาลก่อนถ้าตั้งได้ก้าวไกลก็ไปตั้ง
อืม
นะครับถ้าไปจับมาเอาเพื่อไทยมารวมด้วยแล้วเพื่อไทยไม่มานะยืนยืนเฉยๆนะ
ค่ะ
แล้วก้าวไกลก็จะมีข้อจำกัดว่าแล้วจะไปเอาใครมาจับด้วย
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะอยู่ฝ่ายรัฐบาลเดิม
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งแนวทางจุดยืนกับก้าวไกลในค่อนข้างจะแตกต่างกันมาก
ย้ำจุดยืนอืม
เพราะฉะนั้นถ้าก้าวไกลตั้งโดยที่เพื่อไทยยังไม่มาร่วมเนี่ยนะพรรคสองยังไม่มาเนี่ยนะพรรคสองให้พรรคหนึ่งไปตั้งก่อนโดยที่ยังไม่ร่วมกับหนึ่งเนี่ยนะหนึ่งหนึ่งกับสองรวมยังไม่รวมกันเนี่ยก้าวไกลอาจจะตั้งไม่สำเร็จก็ได้
ค่ะ อืม
พอผ่านไประยะหนึ่งก้าวไกลตั้งไม่สำเร็จทีนี้เพื่อไทยขอตั้งบ้าง ถ้าถ้าเพื่อไทยตั้งโอกาสสำเร็จสูงครับ
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อไทยน่าจะรวมได้ทุกพรรคอ่ะ
คือโฟกัสไปที่
ยกเว้นก้าวไกลที่จะไม่มาแล้วถ้าจะก้าวไกลมาก็เพื่อไทยก็เป็นรัฐบาล
ค่ะ พี่หนอมกำลังจะบอกว่าจุดยืนนี่สำคัญใช่ไหม
ก็แนวทางชัดในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อค่ะ
โดยมารยาทเพื่อไทยต้องให้ก้าวไกลก็ตั้ง
อ่าใช่ค่ะ
ถ้าก้าวไกลตั้งก้าวไกลตั้งกับเพื่อไทยเท่านั้น
อืม
เพราะก้าวไกลไปตั้งกับพรรคอื่นคะแนนไม่พอ
ค่ะโอกาส
ไอ้นี้ไอ้นี้เป็นข้อจำกัดของก้าวไกล
ค่ะ
แต่ถ้าเพื่อไทยตั้ง
อืม
เพื่อไทยมาตั้งกับก้าวไกลไอ้นี้ เพื่อไทยเป็นนายก ก้าวไกลร่วมรัฐบาล กับสองเพื่อไทยสามนะทีนี้สามแล้วนะ
อืม สามค่ะ
เอาหนึ่งก่อนนะ
หนึ่ง
ก้าวไกลตั้งกับเพื่อไทย
ค่ะ
แล้วก็ตั้งอาจจะไม่สำเร็จนะครับสองเพื่อไทยมาตั้ง
อืม
กับตั้งกับก้าวไกลเพื่อไทยเป็นนายกก้าวไกลเป็นพรรคร่วม
ค่ะ อืม
สามเพื่อไทยตั้งแต่ไม่เอาก้าวไกลไปเอาพรรคจากซีกฝ่ายรัฐบาลเดิม
อืม
มารวมกันนะครับซึ่งตรงนี้คะแนนก็เกือบสามร้อย
ค่ะ
ก้าวไกลเพื่อไทยรวมกันนี่สามร้อยต้นๆแล้วนะสองพรรคเนี่ยนะเขาตั้งได้แน่นอนเลย
อืมค่ะ แน่นอน
ไม่ต้องไปชำเลืองดูสวเลยนะ
ค่ะ
สวนี่หดมือไว้นั่งเฉยๆให้เขาตั้งกันนะครับแล้วก็จะยกมือให้เขาเมื่อเมื่อต้องโหวตอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเพื่อไทยไม่ไปร่วมกับก้าวไกลและเพื่อไทยมาตั้งกับซีกรัฐบาลเดิมไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐเป็นภูมิใจไทยเป็นประชาธิปัตย์นะครับหรือแม้กระทั่งรวมไทยสร้างชาตินะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ถ้าเพื่อไทย
มาจับ
พลังประชารัฐภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติ
อืม
ชาติไทยพัฒนาเกิดรวมกัน สี่ห้า พรรคนี้ คะแนนเกือบสามร้อยเหมือนกันนะครับแล้วไอเนี้ยมันจะเป็นประเภทว่ารัฐเหมือนคล้ายๆรัฐบาลเพื่อชาติอะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องไปโดดเดี่ยวให้ก้าวไกลไปเป็น
อืม
ฝ่ายค้าน อ่า
ก็คือถ้าเรามองแบบนี้ก็คือการจับขั้วรัฐบาลเนี่ยก็คือได้หลายสูตร
มันหลายสูตรมันหลายสูตรจริงๆมันก็ไม่ควรจะมีสูตรไหนอีกแล้วนะครับก็คือก้าวไกลเป็นนายกแล้วก็เพื่อไทยเป็นพรรคร่วม
เออ ค่ะ
แต่ว่า มันจะมีเงื่อนไขอะไรที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่านะครับเพราะว่าจุดยืนของก้าวไกลมันก็จะมีปมมีประเด็นอยู่นี้ก้าวไกลก็คงไม่ปฏิเสธนะ
อืม ค่ะ
ว่ามันมีจุดยืนบางประการโดยเฉพาะเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดที่ทำให้ก้าวไกลจะไปจับมือกับจับมือกับพรรคอื่นเนี่ยค่อนข้างยาก
อืม
นะครับเราไปจับเขาเราเอาหนึ่งร้อยสิบสองเขียนใส่ฝ่ามือไปเนี่ยเขาหดนะ
อืม
เออ
บางพรรคที่เขาไม่ไม่รับด้วยเออ
จะไปจับกับเพื่อไทยเพื่อไทยก็ไม่รู้ว่าจะจับไหมซึ่งที่ผ่านมาเพื่อไทย
ค่ะ
พูดมาไม่เคยพูดเลยว่าจะจับกับก้าวไกลแต่ก้าวไกลพูดมาตลอดว่าจะจับกับเพื่อไทย
อืมค่ะ
นะครับเอ่ออันนี้เราก็เห็นว่าเขาพูดกันมาโดยตลอดหนึ่งกับสองรวมกันก็สามร้อยกว่าก็เป็นรัฐบาลที่มั่นคงแข็งแกร่ง
อืม
แต่ถ้าหนึ่งกับสองรวมกันไม่ได้อาจจะเป็นสองไปรวมกับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ค่ะ
นะครับก็เป็นรัฐบาลที่ค่อนข้างจะหลากหลาย
อืม
แต่ว่าก็จะมันเข้าแหละสลายขั้วไปได้อย่างสนิทแต่ว่าก็จะมีขั้วของก้าวไกลขึ้นมาแทนที่
ค่ะ พี่ถนอมแล้วเราจะได้เห็นเรื่องของความชัดเจนเนี่ยนานไหมคะ
อืม ก็มันถ้ามันจะไม่นานก็คือว่าเพื่อไทยไม่ไม่ตั้งนะครับก็คือเพื่อไทยมารวมกับก้าวไกลเสียก็จะจบเลย
อืม ค่ะ จบเลย
ถ้า เพื่อไทยไม่ไม่พยายามที่จะไปตั้งรัฐบาลเองเพื่อเป็นแกนนะ
อืม ค่ะ
นะครับก้าวไกลก็จับเพื่อไทยนะครับเสร็จแล้วก็รอการรับรองผลหกสิบวัน
อืม ค่ะ
วันพฤษภามิถุนากรกฎาก็น่าจะน่าจะมีรัฐบาลใหม่ได้เร็วขึ้นเพราะว่ามันไม่ต้องยื้อแล้วไม่เหมือนคราวที่แล้วมันยื้อ
อืม ค่ะ อืม
รัฐบาลเสียงข้างน้อยคราวนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเรียกว่าเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับถึงเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากจะอยู่ที่ว่าใครเป็นแกนนำจัดตั้งสำเร็จระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลก้าวไกลกับเพื่อไทย
ค่ะ
นะครับณนาทีนี้ก็ต้องให้เกียรตินะครับเพราะถือว่าคือคือถ้าเป็นก้าวไกลเนี่ยนะอันนี้ไม่ได้มานั่งมาชมมาเชียร์แต่เราก็ต้องพูดด้วยเหตุผลนะครับวิเคราะห์กันด้วยเหตุผลว่าก้าวไกลเนี่ยคะแนนค่อนข้างสะอาด
ค่ะ ที่พี่หนอมบอกไปอะเนาะอืม
อ่าคะแนนค่อนข้างสะอาดแล้วต้นทุนต่อคะแนนต่ำเมื่อเทียบกับพรรคอื่นๆที่คะแนนอาจจะมีปัญหาถูกร้องเยอะ
ค่ะ อืม
นะครับถูกร้องเรียนอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ต้นทุนคะแนนก็สูง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ข้อที่สองก็คือก้าวไกลเนี่ยเขามีเขามีสสทุกภาค
ใช่ค่ะ คือเขาเขาแบบว่าเหมือนเดินหน้าเชิงรุกเลย
ภาคใต้มี ภาคเหนือมี
ค่ะ
ภาคอีสานมีตะวันออกตะวันตกมีกรุงเทพเกือบจะทั้งหมดเขามี
คือเขาไม่ได้กลัวฐานเสียงเดิม
คือคือความที่ก้าวไกลเขามีหมดเนี่ยนะ
อืม
ไอเนี้ยมันคือกลายเป็นตัวแทนของทั้งประเทศได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเพื่อไทยภาคใต้เพื่อไทยมีไหม
เอ
อ่า
ไม่มี
ภาคใต้เพื่อไทยถ้าดูล่าสุดน่าจะไม่มีสักคนหนึ่งไม่มีเลยอ่ะและที่ผ่านมาเพื่อไทยก็ปักธงภาคใต้ไม่ได้เลย
น้อยใช่ไหมคะ ค่ะเออ ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นเหนืออีสานภาคกลางกรุงเทพภาคใต้ไม่มีแต่พอเป็นก้าวไกลคราวนี้กลายเป็นก้าวไกลมีทุกภาค
อืม ค่ะ ใช่
มีผู้แทนราษฎรทุกภาคอันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นนับบัญชีรายชื่อนะนับสสเขตเลยนะ
อืม ค่ะ
เอายกตัวอย่างง่ายๆที่ภูเก็ตอ่ะสามสามสามคนภูเก็ตอ่ะก้าวไกลหมดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอออย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็เลย
สีส้ม อืม
ถ้าพูดถึงความสวยงามหนึ่งเป็นที่หนึ่ง
ค่ะ
สองคะแนนสะอาด
อืม
และสามมีผู้แทนอยู่ทั่วทุกภาค
ค่ะ
นะครับมันก็กลายเป็นตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศได้
อืม
ต่างกับเพื่อไทยที่มีตัวแทนอยู่ไม่ครบทุกภาค
ถูกต้องค่ะ
นะครับอ่าแล้วก็ข้อจำกัดที่สองก็คือเป็นที่สองไม่ใช่ที่หนึ่ง
แล้วก็ ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมค่ะนี่ก็
ก็ติดตามดูอีกนิดนึงครับคุณผู้ชมครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเราก็เชื่อว่าใครที่จะมาเป็นรัฐบาลใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีต้องเป็นผู้นำของคนทั้งประเทศ
ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือกเขาจะชอบหรือไม่ชอบแต่ท่านเป็นผู้นำของคนทั้งประเทศ
อืม
ท่านก็ต้องพาทุกคนไปด้วยกันนะกลุ่มสนับสนุนก็พาไปกลุ่มไม่สนับสนุนก็ต้องพาเขาไปด้วย
ใช่ค่ะ จูงมือไปด้วยอืม
เออจูงมือไปด้วยนะครับจะช่วยก็ต้องช่วยกันทั้งหมดนะนะ
อืม ค่ะอันนี้ก็คือประเทศไทยเนาะ
เออ นะครับบ้านเมืองมันจะได้เดินต่อไปได้อย่างเป็นปึกแผ่น
ค่ะ
โจทย์ข้อยากก็คือว่าทำอย่างไรให้คนไม่เห็นด้วยเนี่ยเห็นด้วยและสนับสนุนนี่คือโจทย์ข้อยากแต่ถ้าคุณทำสำเร็จนั่นก็คือ
อืม
สุดยอดครับ
ค่ะ
the best ครับ
เนาะพี่หนอมนี่ก็เป็นการวิเคราะห์นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้ไปลงคะแนนทั้งเลือกตั้งล่วงหน้าเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรหรือแม้กระทั่งเมื่อวานนี้ที่ออกไปใช้สิทธิ์กันนะคะ
อืม ครับ
นี่คือเสียงของประชาชนค่ะ
เสียงของประชาชนยอมรับเสียงของประชาชนนะ
อืม